ตัวเล็กเท่าล้อก็ขับฟอร์ดได้นะคะสำหรับวันนี้พบกับรัตตี้อีกเช่นเคยค่ะ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าและวันนี้เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระรามห้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องรัตมาพร้อมกับรถส่งมอบหล่อๆคันนี้ค่ะ เจ้า Ford Ranger DBL Sport นะคะ เป็นตัว หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติออโต้ค่ะ หก สปีด ตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถหล่อๆของลูกค้าค่ะ เป็นรถส่งมอบนะคะ สีดำดุๆคันนี้เลย นอกจากหล่ออย่างเดียวไม่พอค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวยกสูง ซึ่งสามารถลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี C-Cam หล่อๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เจ้าตัว Ford Sport คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ซึ่งลูกค้าสามารถดูสตาร์ทรถ สั่งดับรถ แล้วก็ปลดล็อกรถได้ แล้วก็สามารถดู location ตัวรถได้ค่ะ ว่าณตอนนี้จอดอยู่ที่ณตำแหน่งไหนนะคะ และก็สามารถจองคิวเข้าศูนย์บริการ และก็สามารถเช็คระดับน้ำมันได้ ซึ่งตัวนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ค่อนข้างคุ้ม และก็เหมาะกับลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แต่งเต็มหล่อๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องรัฐจะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาดูว่าแต่งอะไรบ้างเนาะลูกค้าหลายหลายๆท่านนะคะ ทางบ้านคงอยากจะดูแหละว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ เริ่มมาที่จุดแรกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มามีตัวอะคริลิกบนฝากระโปรงค่ะคำว่า Ranger ติดเพิ่มมานะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้ารังผึ้งพร้อมกับอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ สาม จุด ซึ่งตัวไฟลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ และกระจังตัวนี้ค่ะระบายความร้อนได้ดีนะคะ ติดได้แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างนิยมมากๆเลยนะคะ ถัดไปค่ะในส่วนของด้านข้างค่ะ จะเป็นตัวครอบไฟ ตัวครอบไฟเนี่ยค่ะทำให้ตัวดวงไฟของเรานะคะ โดดเด่นแล้วก็เท่มากๆนะคะ ถัดไปด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ต Victor นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Victor วี ทู นะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีดำทำให้ตัวรถค่อนข้างดุมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลี้ยวไปทางซ้าย ไฟก็จะหมุนไปทางซ้าย หรือจะเลี้ยวไปทางขวา ไฟก็จะหมุนไปทางขวาค่ะ ถัดไปค่ะมาในด้านข้างบ้างนะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อค่ะ ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อในชุดแต่ง Victor อีกเช่นกันค่ะนะคะ ตรงนี้หล่อๆอย่างนี้เลยเข้ากับตัวรถนะคะ ต่อไปมาในส่วนของตัวล้อแม็กของเราบ้าง อ่า ตัวนี้หล่อๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านิยมแต่งเป็นตัวแม็กออฟโรดกันค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแม็ก Oasis นะคะ เป็นแม็กสีดำตัดด้วยขอบริ้วสีเงินนะคะ อ่า ตัวนี้ค่อนข้างตัดกัน แล้วก็รัดด้วยยางโตโยไทนะคะ Open Country ค่ะ เป็นยาง เอ ที ค่ะ วิ่งได้กับทุกสภาพถนน แล้วก็เงียบมากๆด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ พี่ตากล้องน่าจะเหนื่อยแล้วเนาะ <laughs> นิดนึงค่ะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวชุดครอบสีดำนะคะ ดุมากคันนี้ อ่า มาที่ตัว roll bar ของเราค่ะ ตัวนี้ roll bar เหล็ก Hamer ต้องบอกว่าลูกค้าค่ะ เน้นชุดแต่ง Hamer รอบคันนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งอา roll bar Hamer ด้านบนค่ะ อาจจะสูงนิดนึงนะคะ ตัวสปอร์ตอาสปอร์ตไลท์นะคะ ตัวนี้ก็ของ Hamer เช่นกันค่ะ ตัวนี้ลูกค้าติดเพิ่มบอกว่าอยากไปลุยป่าอยากได้ไฟสว่างๆนะคะ ตัวนี้จัดให้ค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟด้านหลังค่ะ นี่เรารอแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ค่ะลูกค้ามีในส่วนของตัว roller lid เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ซึ่ง roller lid นะคะ ตรงนี้สามารถบรรทุกของแล้วก็กันน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบ ถ้าเกิดตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบไฟฟ้านะคะของ Hamer อีกเช่นกัน ถ้าเกิดลูกค้าเลือกนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ manual แล้วก็แบบไฟฟ้า สามารถ request น้องรัฐได้ค่ะ อ่า แล้วก็ roll bar ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่างด้านหลัง ตัวเนี้ยใช้งานได้จริงนะคะ อ่า ถัดไปค่ะตัวข้ออ่าข้อฝากระโปรงนะคะ ค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ F O R D ลูกค้าก็ request สีดำมาพร้อมกับอะคริลิก Ranger สีดำเช่นกันค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะด้านหลัง นี่แต่งเต็มขนาดนี้แล้วไม่มีกันชนหลังได้ยังไงเนาะ ตัวนี้ลูกค้าก็แต่งกันชนหลังเหมือนกันเป็นตัวกันชนยี่ห้อของ Hamer แข็งจริงค่ะ ค่ะ รถหล่อๆแบบนี้นะคะ พอจะเข้าไปจะเข้าไปอยู่ในใจพี่ๆได้ไหมคะ อ่า ถ้าเกิดลูกค้าชอบชุดแต่งแบบนี้หรือว่าสไตล์ไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาหาน้องรัฐได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด หรือจะเข้ามาหาน้องรัฐได้ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าน้องรัฐประจำการทุกวันนะคะ และลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องรัฐด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำข้อมูลข่าวสารอะไร ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดตามชมน้องรัฐและวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ